สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกนะคะกับช่องแก้วพารวยนะคะ วันนี้ก็จะมาให้แนวทางสามฮานอยเหมือนเดิม คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ทางช่องไม่แนะนำไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะ ทุกการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงขอท่านดูยังมีสติ เล่นยังมีสติ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะทุกคน ฮานอยของเราวันนี้โอ้ยน้อง นะคะ อ่ะฮานอยของเรารอบที่ผ่านมานะทุกคน ปากกาสีไทย นี่นะคะฮานอยของเรารอบที่ผ่านมานะทุกคน <coughs> ฟันสองกินเรียบเลย ฟุกมากเลยอ่ะ แบบดูสิ เด้งไหมอ่ะ คือแบบเมื่อวานบ่นอยู่ว่าไม่เคยเอาชนะพิเศษได้เธอมาเลยนะคะ มาเด้งนะคะ แล้วก็ <coughs> มาอีกนะคะ มาอีกนะคะ สองนะคะ สองตัวเดียวนะคะ มาสามฮานอยเลยนะทุกคน วันนี้วินนะคะ วินก็ได้แค่สองแปดเท่านั้นเองนะคะ นะคะ อ่ะ วันนี้วินแค่สี่ตัวทุกคนเอาจริง ไม่วิน วินให้เลย ไม่ต้องวินแล้ว วินให้เลย อ่ะ นะคะ มา อุ้ย เผ็ดมากเหรอ วันนี้ฮานอยนะคะ ฮานอย สามฮานอยวิ่งรูด วันนี้ดูรีบมากเลย เพราะว่าเราไม่ เราไม่ว่าง พันสี่นะคะ พันสี่นะทุกคน พันสี่นะคะ พันสี่ก็ วันนี้ไม่เจาะตามตัวนะคะ จะวินให้นะคะ จะไม่เจาะ ไม่เจาะตามตัวนะคะ จะวินให้ เพราะวันนี้มีหวยเลข มีเลขอยู่แค่สี่ตัวเท่านั้นนะคะ มีสี่ มีสาม มีสอง แล้วก็มีหก เจาะ เอ้ย อ่า วินเลยนะคะ วินเลย วิน สองสี่เธอมาแล้ว แต่ว่าเธออยู่ในสูตรนะทุกคน เธออยู่ในสูตรนะคะ เราทิ้งเธอไม่ได้นะ สามหกสี่หก สามหกสี่หก สามสองสามสี่ สามหกสี่หกนะคะ แล้วก็ สองศูนย์ หนึ่งสอง ศูนย์เก้านะคะ ศูนย์เก้า เอาอะไรมาใส่ดี อืม สองเก้าได้ไหมอ่ะ เอ้ย สองเก้ามาแล้ว สองเก้ามาแล้ว จะมาอีกไหมอ่ะ หกสองมีแล้ว สองเก้ามีแล้วนะคะ ถ้ามาสองศูนย์นี้ สองศูนย์ก็มีแล้วเนาะ สองศูนย์ก็มีแล้ว หนึ่งศูนย์ได้ไหม เอาหนึ่งศูนย์นะคะ ประมาณนี้ค่ะ เด่น หนึ่งห้านะคะ หนึ่งห้านะคะ วินไหม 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 วินนะคะ วิน
สวัสดี พี่ช้างมันไปเมื่อกี้นี่ มีพี่ช้างมาคนเดียว
วิน ทุกคนวิน วันนี้หนูจะให้วินแค่สามตัวเท่านั้นนะคะ เท่านี้เองจบเลย ฮานอยพวกนี้มาคือมานะทุกคน ไม่เวิร์นเวอร์ไม่เยอะ มาคือมานะคะ
พี่ศักดิ์ ส่งรูปพี่หน่อยดิ
<coughs> อ่า ใครจะแบ่งปันน้ำใจหนูนะ ค่าขนมค่ากาแฟนะคะ โอ๊ย ไม่ไม่ทำไมเป็นอย่างนี้ นะคะ เดี๋ยวหนูจะเน้นให้นะ หนูเน้นให้นะ นะคะ ประมาณนี้วินนะคะ วิน ตัวเด่นก็หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดนะคะ เด่นหนึ่งกับห้าใช่ไหม หนึ่งกับห้า หนึ่งก็หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดนะคะ ห้าก็ห้าหนึ่งห้าสี่ห้าแปดนะทุกคน เด่นหนึ่ง หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ด ห้าห้าหนึ่งห้าสี่ห้าแปดนะคะ นะคะ ตัวเด่นนะคะ นี่หนูเน้นให้แล้วนะ ประมาณนี้แล้วค่ะ ฮานอยพวกนี้ไม่มีอะไรมากมายเลยนะคะ แต่กลัวสองจะมาอีก <laughs> สองชนกันมาเยอะมากเลยอะ แต่ว่าประมาณนี้สูตรตามตามสูตรของเรานะคะ อ่า ใครชอบก็ตามนะคะ ใครไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ให้เป็นแค่แนวทางนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีรวยปังๆนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ รวยๆนะคะ ค่ะ